เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้อะไรยังไงเจ้าหนูธนกฤติโชติเมืองปักจะไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะครับทำงานได้ดีทำเพื่อทีมได้ดี โดยกันนี้นะผมจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะฮะเจ้าธนกฤติโชติเมืองปักก็ที่เรียกว่าในเกมนี้นะผมที่สามารถพาทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ไปได้2-1 เพราะน้องเขาเองนั้นเป็นการพาทีมปลดล็อกประตูในเกมแรกจากการแอสซิสต์ไปที่เสาแรกอย่างแม่นยำเหมือนที่นัดจับเพื่อนเอาไว้จนได้ประตูตามดีเสมอเขาคนนี้ลงมาในครึ่งหลังและสร้างความแตกต่างให้กับทางทีมได้อย่างน่าประทับใจในครึ่งแรกและเล่นไม่มีทรงอะไรในครั้งนี้เลยในครึ่งแรกนะไม่รู้ว่าพอธนกิจลงมาบอลเริ่มมีทรงเริ่มกล้าปะทะเริ่มกล้าเบียดกล้าแย่งกล้าตัดบอลเหมือนเอาเขาเอาแสงสว่างลงมาให้กับทางทีมเพื่อน10คนที่อยู่ในสนามไว้ใจธนกิจมากเลยนะทำให้เขาเนี่ยลงมาสร้างโอกาสได้หลายครั้งให้กับเพื่อนแล้วและก็ให้ตนเองด้วยถึงวันนี้เขาจะไม่ได้ยิงประตูแต่เขาสามารถทำแอสซิสต์ได้อย่างสวยงามถ้าพูดกันตามตรงเพื่อนในทีมไว้ใจธนกิจมากกว่าโค้ชมากกว่ากัปตันทีมของตนเองซะอีกนะและเขาลงมาเพื่อจะช่วยแก้ปัญหาและช่วยให้เพื่อนทำให้เกมเล่นได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นเขาเป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงเพื่อนๆทุกคนนั้นอุ่นใจทุกครั้งที่เห็นเจ้าหนูธนกฤติโชติเมืองปักคนนี้อยู่ในสนามซ้อมหรือว่าอยู่ในสนามฟุตบอลเพราะเขารู้ดีว่ามีคนคอยสแปร์การเล่นและมีคนที่คอย support การเล่นเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาและกระตุ้นเพื่อนตนเองให้กลับมาฮึดสู้กันอีกครั้งไม่รู้ว่าโค้ชคิดอะไรกันแน่ที่เอาธนกฤติโชติเมืองปักเป็นตัวสำรองตั้งแต่เกมแรกเลยนะแต่ก็ขอบคุณเหมือนกันที่ทำให้เรานั้นได้รู้ว่าโค้ชเนี่ยจัดตัวผิดทั้งชุดแต่ก็นั่นแหละครับธนกิจต่อไปนี้ก็คงจะถูกล็อกตัวเอาไว้เป็นตัวจริงในนัดหน้าต่อไปในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะและขอให้ทีมชาติไทยสู้ๆกันต่อไปไปถึงแชมป์เหมือนที่ตั้งใจกันเอาไว้ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดU20 ปีกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบุรีรัมย์เคลื่อนไหวครั้งแรกแล้วหลังทีมชาติไทยชุดU20 ปีพลิกแซงชนะสิงคโปร์สุดระทึกเลยนะโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU20 ปีชุดบูบล็อกนำทัพมาโดยหัวหน้าโค้ชชาวบราซิลเอเมอร์สันเปเรล่าซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่พลิกแซงสามารถเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปอย่างสุดระทึก 2-1 ประเดิมนัดแรกในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนU19 ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ 2024 ณ ประเทศอินโดนีเซียล่าสุดนั้นบุรีรัมย์อะคาเดมี่โพสต์เคลื่อนไหวหลังทีมชาติไทยชุด U20 ปีพลิกแซงสามารถชนะทีมชาติสิงคโปร์ประเดิมชัยชนะนัดแรกได้โดยเขาระบุแคปชั่นว่า The first step is always the hardest ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ถือว่าติดตามกันต่อไปนะฮะไปให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงช่องทางการถ่ายทอดสดแมตช์หน้าประวัติศาสตร์ของ BG ปทุมพบกับด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยการแข่งขันฟุตบอลแมตช์หน้าประวัติศาสตร์ 114 แคริเบช BG ปทุมปะทะกับด้านของ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฉลองครบรอบ 114 ปีสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้โดย BG ปทุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกพบกับด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดีกรีรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลล่าสุดวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปณ สนาม BG Stadium ปทุมธานีประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง BG Channel ภาคไทย BG Sport ภาคอังกฤษนะฮะถือเป็นครั้งแรกที่สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นเดินทางมาอุ่นเครื่องกับสโมสรประเทศไทยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมโดย BG ปทุมนะผมก็เสมอทางฝั่งทางด้านของวิสาขะอุ่นเครื่องไป 2-2 และก็ชนะทางด้านของเมืองทองไป 1-0 ชนะทางด้านของโปลิศเทโร FC ไป 4-2 ชนะทางด้านของการท่าเรือไป 2-1 และก็ชนะทางด้านของ BG ปทุมนะฮะนครปฐมไป 3-1 ในครั้งนี้ส่วนทางฝั่งทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็จะมีนัดที่เสมอ เอสเกอร์เบอร์เก้ 1-1 แพ้ทางด้านของเรอัลมาดริด 0-2 ชนะทางด้านของดัฟตัช 4-0 และก็แพ้ทางด้านของไมซ์ไป 0-3 และก็ชนะ PSG ไป 1-0 ในครั้งนี้โดยสถิติในการพบกันของทั้งสองทีมบอกได้เลยนะว่างานนี้ไม่เคยพบกันนะจ๊ะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแฟนๆจะว่าอย่างไรต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะเปิดโผนักฟุตซอลชายหญิงลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี โดยเปิดรายชื่อ 3 นักฟุตซอลไทยชายไทยและก็ 3 นักฟุตซอลหญิงไทยที่สร้างผลงานโดดเด่นในการแข่งขันระดับนานาชาติมีลุ้นรางวัลนักฟุตซอลชายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็บริษัทไทยลีกจำกัดเปิดเผยชื่อ 3 แคนดิเดตประกอบไปด้วยธีรวัฒน์ สอนวิเชียร อลงกรณ์จันทร์พรและก็ณรงค์ศักดิ์วิงบอลที่ติดโผลุ้นรางวัลนักฟุตบอลฟุตซอลชายยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่าช้าง Men's Futsal Player of the Year 2023 โดยเจรศักดิ์ สอนวิเชียรตัวรับจอมเก่าในวัย 35 ปีจากธรรมศาสตร์สแตเรียนกลับมาระเบิดฟอร์มกันอีกครั้งมีส่วนช่วยให้ทีมจบอันดับที่ 5 ในฟุตซอลไทยลีก 2023 โดยสถิติส่วนตัวทำไป 7 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์กลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายก่อนจะช่วยให้ทีมจบด้วยการเป็นรองแชมป์และก็ได้สิทธิ์ไปลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ คนต่อมาก็จะเป็นอลงกรณ์จันทร์พรริมเส้นวัย 28 ปีจากการท่าเรือ ASM ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในศึกฟุตซอลไทยลีกในฤดูกาล 2023 ยิงไปแล้ว 5 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ช่วยให้ทีมจบอันดับที่ 4 และถือเป็นตัวหลักของฟุตซอลไทยในรายการชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายทำประตูสำคัญในรอบน็อกเอาท์ช่วยให้ทีมจบด้วยการเป็นรองแชมป์และก็ได้สิทธิ์ไปลุยฟุตซอลโลกที่อุซเบกิสถานต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นณรงค์ศักดิ์วิงบอลตัวรับในวัย 26 ปีจากห้องเย็นท่าข้ามทีมแชมป์ฟุตซอลไทยลีกในฤดูกาล 2023 ถือเป็นตัวหลักของทีมลงสนามไปทั้งสิ้น 23 นัดจากทั้งหมด 26 เกมในลีกพร้อมทำไป 3 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์และเป็นตัวรับ หลักนะฮะชุดปัจจุบันในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายก่อนจะช่วยทีมจบด้วยการเป็นรองแชมป์และก็ได้สิทธิ์ไปลุยฟุตซอลโลกในครั้งนี้ ส่วนด้าน 3 นักฟุตซอลหญิงไทยที่มีชื่อลุ้นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี Air Asia Women Futsal Player of the Year ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันระดับนานาชาติประกอบไปด้วยณัฐมนต์อาจกล้าศศิประภาสุขแสน และก็ปฏิตามูลโพ โดยกันนี้ณัฐมนต์อาจกล้ากองหลังฟุตซอลหญิงไทยได้รับโอกาสในการลงสนามในนามทีมชาติไทยและก็ทีมสโมสร และก็พาทีมสโมสร AC สวูฟุตซอลคลับมศรีนครินทร์วิโรจน์คว้ารองแชมป์ The Championship Women Futsal 2023 และก็รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำการรายการนี้ในนามทีมชาติได้ลงเล่นมาอย่างต่อเนื่อง และรายการล่าสุด NSDF Women Futsal Championship 2023 ณ ประเทศไทย พาทีมได้รางวัลรอบรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ศศิประภาสุขแสนผู้รักษาประตูฟุตซอลหญิงไทยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นหลังจากที่มีส่วนนะฮะพาสโมสรกรุงเทพมหานครคว้าแชมป์ฟุตซอลไทยแลนด์วีแมนลีกฤดูกาล 2023 มาครองได้พร้อมกับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์และยังได้โอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องในรายการ NSDF ฟุตซอล Women Futsal Championship 2023 ที่นครราชสีมา และก็ได้รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมประจำรายการนี้ไป ต่อมาจะเป็นปาทิตามูลโพตำแหน่งตัวริมเส้นฟุตซอลหญิงไทยทำผลงานได้อย่างโดดเด่น โดยเฉพาะกับทีมชาติหลังเป็นแกนหลักในการพาทีมจบตำแหน่งรองชนะเลิศในการแข่งขัน NSDF Women Futsal Championship 2023 และก็ได้เป็นตัวหลักพาสโมสร BG บัณฑิตเอเชียคว้าอันดับที่ 4 รายการ The Championship Women Futsal 2023 สำหรับการประกาศในศึก FA Thailand Award 2023 จะจัดขึ้นในวันที่ 24 กรกฎาคมเวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเมืองไทยประกันชีวิต ถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานคร โดยงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อจะประกาศเกียรติคุณ แก่บุคลากรในวงการฟุตบอลด้านต่างๆ เป็นประจำทุกปี หลังจากจบฤดูกาลสำหรับในปีนี้มีรางวัลทั้งสิ้น 30 สาขาในครั้งนี้เลยทีเดียวนะผมนี่นะฮะก็เป็นทางด้านของเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ